ได้ไหมนะครับ
อันนี้เป็นล้อแม็กของ
ทั่วไปครับทั่วไปนะครับ
ไม่ได้เป็นการ make อะไรขึ้นมาใช่ไหม
ก็เป็น ไม่ได้ make อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ในลักษณะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการ test ตามขั้นตอนมาตรฐานของ JWL และ JWLT VIA
ใครเป็นคนเลือกเพลงเนี่ยมันมากเลย
และอันนี้คือยาง แม็กที่ใส่ยางที่ใช้ในชีวิตจริงถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ครับ เป็นแม็กที่ใส่เป็นขอบ 18 นะครับ ในลักษณะการ test ทำมุม 30 องศานะครับ เราก็จะ test ลงไปนะครับ ในน้ำหนัก 1 ตันที่ flank ของตัวล้อก็คือขอบของล้อที่รับขอบยาง
ทำไมถึงใช้องศาอันนั้นนะ
ก็เป็นจุดที่อ่อนที่สุดของล้อแม็ก
จุดที่อ่อนที่สุดของล้อ
ใช่ครับ จุดที่อ่อนที่สุดเพื่อที่จะให้ลอง test ดูว่ามันสามารถที่จะรับน้ำหนักรถได้ 1 ตันหรือไม่
ในกรณีที่ขับรถในชีวิตประจำวันเนี่ยองศาที่มันกระแทกอะล้อที่มันกระแทกอะส่วนใหญ่ที่ตกหลุมแล้วก็กระแทกหรือบนฟุตบาทจะอยู่ที่องศาที่เท่าไหร่
ก็โดยปกติแล้วมันอยู่ที่ 90 แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อในลักษณะการ test จริงๆนะครับเพื่อจะให้รับแรงได้เต็มๆจริงๆเนี่ยเราก็เอียงล้อเพื่อรับน้ำหนัก เดี๋ยวเราจะลองทำการ test ดูนะครับ พร้อมไหมเอ่ยด้านบน โอเคครับนะครับ เราจะมาพร้อมกันนะครับ 1 2 3 กดเลยครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับลองมาดูกันนะครับ ว่าล้อเป็นยังไงกันบ้าง เปิดเลยเปิดเลย
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เปิดเลยเปิดเลยจะเห็นแล้วครับ จะดูนะครับ ล้อ นะครับ มีรอยร้าวรอยแตก นะครับ
โดนยางไม่ได้โดนแม็ก โดนยาง
ไปหน่อยนึง
แต่ล้าวไง แตก ถ้าโดนขอบเกียร์แตกไปแล้วอันนี้มันโดนยางเยอะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อันนี้ขนาดโดนยางยังแตกเลย
ใช่ถ้าโดนแตกแน่นอน อันนี้ขนาดโดนยางยังเหมือนกับการโดนแรงกระแทก
คือแค่ยางที่ตกหลุมอะยังไม่โดนแม็กอะ
มันก็กระเทือนถึงล้อแม็ก ถูกต้องครับ นั่นแหละฮะ
ยังแตกเลยเนี่ย
อันนี้มันแตกกันเพราะว่าขับไปโดนเบาะแล้วโดนกระแทกกันเยอะนั่นแหละ อันนี้แค่ยางนะยังไม่ได้โดนหนักจริงๆนะ ยังร้าวเลยอ่ะ
คุณผู้ชมคะ ขณะนี้นะคะเรากำลัง test ระดับความแข็งของเครื่องทดสอบนะคะ Impact Test ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ
ขนาดโดนยางยังร้าวเลยค่ะ เจ๊หมวยแล้วถ้าโดนแม็กจริงขนาดไหน
ใช่ โดนแม็กก็ไม่เหลือสิคะแตกกระเจิงค่ะ
เนี่ยลูกค้าเวลาตกหลุมอะล้อแท้ล้อเทียมดูได้เลยอะ
ดีนะไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ได้คุณภาพอะ
แต่ที่ว่าก็ถือว่าโอเค
ใช่ค่ะ
ตกหลุมนี่
มันก็ร้าว
ยังแบบว่าแตกขนาดนี้เลยอะ
ใช่ค่ะ
ต้องหรอก เอาลงเอาลง
ค่ะขณะนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะหญิงป้านะคะคอกพิทหมวยโต๊ะไทยค่ะและทีมงานมากกว่า30ชีวิตนะคะอยู่ที่ห้างเทสโก้โลตัสจังหวัดจันทบุรีค่ะกำลังทดสอบนะคะล้อแม็กนะคะความแข็งด้วยเครื่องทดสอบของ Impact Test ค่ะของบริษัทยาชิโยดาหรือบริษัทจันเกษมอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะสักครู่นะคะ
เข้าไปอีก
ในการทดสอบแต่ละครั้งนะคะเราจะต้องเสียล้อแม็กไป1วงทุกครั้งที่มีการ ทดสอบระดับความแข็งนะคะด้วยเครื่องทดสอบของ Impact Test ค่ะระดับความแข็งของล้อแม็กนะคะค่ะ หนูจับกล้องใส่หลังเสื้อเจ๊หน่อย
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูจับกล้อง
ไม่ต้องไปกลับหน้าจอทีคะคุณหลายรอบแล้วค่ะไอ้เรื่องจับมือถือเนี่ยไม่เป็นเรื่องเลย
อะ อ๋อหมาย อย่างนี้นะคะ
สอนหลายรอบแล้วจ้า สอนหลายรอบแล้ว อ้าวคุณดูจับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ